ดูคนเก่งหน่อยดิเออเออ
ใครมา ใครมายาย
เออเออ
ใครเนี่ย
คนเก่ง
แม่ใหญ่
เออ
แม่ใหญ่ สวัสดีสวัสดีสวัสดี โอ้โหแม่ใหญ่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
อืม
คิดถึง
เออ
ว่าไง โอ
สวัสดีครับป้าใหญ้
แม่ใหญ่
ขอ่บคุณค่ะโชคดีนะคะ
เออ เออ
โอ้
คนเก่งอะฮักหน่อยดิโอ้โหจำได้เปล่าเนี่ย
ฮะ
โอ้โหเก่งนะเนี่ย จำเกือบไม่ได้เลยเนี่ยเป็นสาวขึ้นเยอะเนี่ย ดีใจเปล่าแล้วเนี่ย
นอน ฮะ
ดีใจไหม
ดีใจสินอนรออยู่เนี่ย
นอนรอ
คอยฟังเสียงอยู่เนี่ย
คอยฟังเสียง
โอ้
โอเค
เอ๋เหรอ
เดี๋ยว
เอ๊ะ
โชคดีนะ
อืม อืม
เขาไม่รู้ ที่ต้องหานแสง
โอ้ อึกอักโผล่มาเลย นอนนึกอยู่คนเดียวอยู่เนี่ย
นึกอะไรแล้ว
ฮะ
นอนนึกอะไร
นึกถึงอยู่สิ
เหรอแล้วสนป่ะเนี่ยฉันไม่อยู่บ้านอ่ะ
ฮะ
ฉันไม่อยู่เนี่ยสนไหม
จะไปสนอะไรเราลุกก็ไม่ได้เนี่ยขาเดินไม่ได้
เหรอ นึกว่าสน
โชคดีนะ
เออ
โชคดีนะ
เออ ดีใจ
เฮ้ยยังพักผ่อนกัน
เออยังพักผ่อนกัน
ผ่อนกัน
พักผ่อนกันเออไปพักผ่อน
มาไหวอะเนี่ย
มาไหวไหม
ไหว เอาไอ้ปุ้นไปด้วยเหรอเนี่ย
ไปด้วยสิไอ้ปุ้นก็ไปด้วยอ่ะ
เนื้อไงพ่อปีบ้างนะ
อ๋อ
ฮะเออ นี่ใครอะยาย
ฮะ
เนี่ยใคร เนี่ย
ไหน
ใคร จำได้เปล่า
ไหน
อืม
เบลลี่เหรอที่เป็นร้าน
เออ ใช่
เบลลี่
จำได้เหรอ
ได้
เหรอทำไมมานี่ได้ก็ไม่รู้ ฮะ
ไปรับ
<laughs> ชอบใจลูกหลานเหลนมานะคะ โอ้โห นี่
โอ้โห ขอบคุณนะคะ โชคดีกันนะคะทุกคนนะ โชคดีกัน
ยายดีใจใหญ่แล้ว ดีใจ
นอนนึกอยู่
นอนนึกอยู่เหรอ
โชคดีพ่อคุณแม่คุณบุญมั่นขวัญยืนกันตลอดไปนะพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคเลวร้ายตลอดไปนะ อยู่ดีกินดีกันตลอดไป
ชื่นใจไหมแล้วลูกหลานเหลนมาเนี่ยฮะ
ก็ชื่นใจอึกอักกระโมม
ชื่นใจก็โมมากันเลยเหรอ
ก็โมมาเลย ขอบคุณมากนะ
เออ
โชคดีกันให้ร่ำให้รวยกัน
อืม ชื่นใจ แล้วฉันแล้วเนี่ยเห็นหน้าฉันน่ะชื่นใจมั้งไหมเล่า
ก็ชื่นใจโชคดีก็คนไปรับมา
ฮะ ฮะชื่นใจไหมเล่าฉันเนี่ยเห็นหน้าฉันน่ะฮะ
ชื่นใจ ชื่นใจทั้งนั้นทุกคน
เออ
อายุยืนยาว900 ปีทุกคนเนี่ยที่มาเนี่ย
เออ เออนึกว่าเห็นหน้าฉันนี่ชื่นใจหรือเปล่า
ชื่นใจ
สวยไหมเล่าสวยเหมือนเดิมไหมฉันนะ
ก็เหมือนกัน อยู่ยังเดิมมันสิ
อยู่อย่างเดิมเลยนะ ไม่ได้สวยขึ้นนะเหรอ
มันสวยอยู่แล้วว่า
มันสวยอยู่แล้วโอ้โห สวยอยู่แล้วเออ
เอาเพื่อนเขามากี่คน
ฮะ เพื่อนกันมาเหรอมาหลายคนสิ โอ้โห เห็นไหมล่ะฮะ
เรื่อง
มากันหลายคนเยอะแยะไปหมดเนี่ยไปเตรียมไปหุงข้าวให้เขากินยาย
โอ้ยอุ้งไม่ได้หรอก
อืม
อุ้งไม่ได้
อืม อะไรนะ
ไอ้เบลลี่มันมีแฟนหรือเปล่า
หมีสิ
เหรอ
เออ
หมาเปล่า
หมาสิ
เหรอ กินแล้วเหรอ
ฮะ
ไอ้ปุ้นมันไม่นอนเลย
ไม่รู้มันนะงานใหญ่แล้วเนี่ยไปหุงหาให้ลูกหลานกินเถอะยายอะ
ไปหุงหาแล้วเนาะ
เออจะเอาอะไรให้เขากินกันเนี่ยเราอะ ฮะ จะเอาอะไรให้เขากิน
ไหนเราก็อยู่ตรงไหนกันเนาะ
ก็อยู่ในบ้านนะสิเกียมจะกินกันแล้วเนี่ย
เออ
เออ จะเอาอะไรให้เขากินกันนะ
ฮะ
ปาง จะเอาอะไรให้เขากินกัน
เออ
จะเอาอะไรให้เขากินกัน
ก็ไปซื้อมาสิ
ตังเอา
อ้าว
อ้าว
เอ๊ะสั่งไม่มีกินอะไร
อ้าวกับยายก็ต้องเลี้ยงเช่ลูกหลานเหลนมาน่ะฮะ สตุ้มสตังมีมั้งไหมเล่า ฮะสตุ้มสตังมีมั้งไหมเล่าออกมา
ไม่มี
อ้าวแล้วจะเอาอะไรซื้อให้เลี้ยงเขากันนั่นนะ
เขามาให้เขาซื้อ
<laughs> จะต้องเอาเลยจะเอาตังค์ตรงไหนซื้อเลี้ยงเขาแล้วเออ ดีปุ้นมันก็ดีใจอะสิดีใจไหมเนี่ยมีเขามากันนะ
อ้าวก็ดีใจยังไม่เห็นตัวเขาเลย
อ้าวยังไม่เห็นเลย
ยัง
อ้าวก็เมื่อกี้เขามาหาแล้ววะ
นะ มากี่คนเนาะ
ฮะเมื่อกี้เขามาก็มาหากันไม่เห็นเหรอ
เห็นแล้วมาเห็นแล้วแล้วแต่ยังเห็นไม่หมดมั้ง
หมดแล้วมีแค่นั้นแน่เอ
เอ อ
อ
อ๋อ
มีแค่นี้เอง
ก็ดีแล้วเข้ามา
เหรอ
ไปพักโน่นเหรอ
ฮะ
พักห้องไหน
เออข้างบนมั่งข้างในมั่ง
โอ้โห
ยายจะไปพักกับเขาไหมเล่า
อ๋อเรื่องอะไรจะไปพักก็เขาลอกเจ้าของบ้านก็ต้องนอนที่เก่าเขาเซ่
เออเจ้าของบ้านต้องนอนที่กันนึกว่าเจ้าของบ้านจะไปนอนกับเขา <laughs> ออกกำลังกายยังไงวันเนี้ย
ยัง
ยกแขนยกขายังยกแขนดิ ข้างนู้นมั่งข้างนี้มั่งเนี่ย ให้ใจเข้าออกลึกๆเอายกดิค่อยๆยกดิลองยกขึ้น
ยังขัดอยู่
ยิ้มด้วยเวลายกอ่ะ <laughs> ยกขึ้นต้องสูงอ่ะสูงสูงได้
ยกสูงไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ก็ที่ให้ยกขึ้นเงี้ย นี่ เนี่ยค่อยๆอย่างเงี้ย
ถ้ายกให้
แล้วก็ เอาลง
มีคนจับก็ได้
เอาลงแล้วก็เอาขึ้น เอาลง เอาขึ้นเอียดเอียดทั้งสองเอียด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 
มีคนจับงี้ก็ได้สิ
ยิ้ม ยิ้ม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 
<laughs>
หายใจเข้าออกลึกอ้าวบริหารปอดหน่อย
ต้องคอย
ร้องเพลง
ยังไม่แจ้งจะร้อง
แจ้งแล้วบริหารปอดต้องร้องเพลงแล้วฉันจะไปหุงข้าวแล้ว ร้องเพลงหน่อย
เพิดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน
ร้องด้วยยิ้มด้วย
ด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทยจำเสียงยายได้หรือเปล่าตัวเรานั้นอยู่ที่ไหนโปรดจำไว้ให้แน่นอน มองมันเลย
แล้วจะกินข้าวกับอะไรวันเนี้ย
ก็อะไรก็ได้ เขาไปโน่นกันเหรอ
อืม เออ
เขาไปนอนห้องโน้น
ไปนอนห้องโน้น
ยังไม่แจ้งเหรอเนี่ย
แจ้งแล้ว
อ๋อแจ้งแล้วก็
มัน6:30แล้วแต่มันยังมืดอยู่
อ๋อ
คืนนี้จะให้ยายไปนอนกับเขา
โอ้ นอนที่นอนเก่ากู
ฮะ ไปนอนกับเขากันไหมเล่า
เรื่องอะไรจะไปนอนก็แขกๆแล้ว
ไป แขกแขกที่ไหนแล้วลูกหลานทั้งนั้นนะ <laughs> ไปนอนนู่นมั่ง <laughs> ให้เขารู้กันซะมั่งว่าเวลายายนอนแล้วตื่นมาดึกๆเป็นยังไง <laughs> ฮะ
<laughs>
ไป
นี่ไปรับมาจากที่ตรงไหนเลยเนี่ย
ฮะ ไปรับจากสนามบินใช่
สนามบินเนี่ยเขามากลางคืน
อืม อืม
มาถึงนี่มืด
อืมอืม
ถึงนี่นี่มืด
อืม เดี๋ยวเขาจะพายายไปเที่ยวเนี่ย
จะไปดิแข้งขาเดินไม่ได้ไปไม่ได้แล้ว
ฮะ ไม่ ทำไมไปแล้วจะอยู่บ้านกับใครอะ เขาไปกันหมดอะ
ก็ต้องมีอยู่มั้ง
จะอยู่กับใครอะฉันก็ไปแม่ก็ไป
แข้งขาเดินไม่ได้ไปไม่ได้แล้ว
ก็นั่งรถไปอะ จะไปไม่ไปทำไมไปบ้านก็ทำไมไปก็เฝ้าบ้านอยู่บ้านคนเดียวไป
ได้
อยู่คนเดียวได้นะ
เอาไม่ได้แล้ว
อ้าวก็เขาไปกันหมดก็ต้องอยู่คนเดียวสิ อย่าค้นของเล่นนะ รู้เปล่า
เออ
เฮ้
เออ
อยู่บ้านจะช่วยได้ค้นของเล่นนะ
ไปค้นอะไรแข้งขาเดินไม่ได้จะไปดูค้นอะไรกันแล้ว
ไม่ใช่ฉันไม่อยู่อะไรต่ออะไรฉันไปลือไปค้นอะไรเล่นหมดไม่ได้
ผ้าห่มผืนขาวกูไปไหนเนี่ย
ก็เอาไปไว้ไหนอะ
หาไม่ได้เนี่ย ไม่รู้เอาไปไว้ไหนกัน
นะอีนางทะกอบแกบมันอยู่ มันไม่ได้เอาเข้ามาให้เปล่า อีทะกอบแกบอะ
ฮะ
อีทะกอบแกบมันไม่ได้เอามาให้เปล่าวานเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าผืนขาวไม่เห็นมีอะ
เออ ไปไว้ตรงไหนกันแล้ว
อะไรข้างโน้นเหรอ
ฮะ
เขาไปทำไมกัน
เขาก็ไปกินกาแฟกันอะไรกันนะสิ ยายจะกินกาแฟไหมเนาะ กินกาแฟไหม
ไม่เอา